กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss Weekend ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนจิตวิทยาการลงทุนกันต่อเป็นตอนที่ 3 กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ เราเรียนรู้กันไป 2 ตอนแล้ว จิตวิทยาการลงทุนเป็นสิ่งที่ต้องเอาชนะตัวเองค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกันต่อคุณปิงอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จิตวิทยาการลงทุนนะคะ คุณปิงอธิบายมาหลายตอนแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วมันยังมีอะไรอีกคะที่นักลงทุนจะต้องควรระมัดระวัง
จริงๆเราก็ผมก็เรียงเรื่องให้ครบแล้วนะ
ค่ะ
จิตวิทยาตลาด
ค่ะ
จิตวิทยาการลงทุนในหุ้น นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจิตวิทยาการลงทุนในตราสารอนุพันธ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับโหดที่สุดแล้ว
โหดที่สุดแล้ว
อันนี้โหดที่สุดแล้วนะครับ
เพราะอะไรคะ
คุณหมวยก็เคยนี่ ใช่ไหมคุณหมวยก็คือความใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมวยน้อยเมาน้อยกับราคาทองนะครับ
เมื่อช่วงที่ทองทำนิวไฮพอดี
ใช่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 นะครับก็คืออนุพันธ์เนี่ยผมมองว่ามันยาก
1,900 กว่าเหรียญ ค่ะ
มากมากมากๆนะครับมากๆคือตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยตั้งแต่มีตลาดอนุพันธ์มาเลยนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่า ผู้จัดการตลาดอนุพันธ์จะว่าอะไรผมไหมถ้าผมจะพูดอะไรตรงๆ <laughs> คือตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อปีตลาดอนุพันธ์เนี่ยเรามีมาตั้งแต่ประมาณปี49จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมอยู่กับตลาดอนุพันธ์ตั้งแต่เรียกได้ว่าเกือบตลาดเปิดเลย
ค่ะ
จนมาถึงตอนนี้ แทบจะหาลูกค้าหรือหาคนรู้จักเนี่ย ที่อยู่กับอนุพันธ์แล้วเป็นกำไรเป็นจริงเป็นจังเป็นอาชีพเนี่ยได้น้อยถึงน้อยรายมาก
ค่ะแต่ก็มีนะคะใช่ไหมคะมีแต่น้อย
เอาตรงๆเลยไหม
ค่ะ
ไม่มี
<laughs> จริงเหรอ
เลยไม่มีเลยถ้าจะมีก็คือตัวเอง
อืม
ที่ได้แบบคุม ตรงๆเลยกับลูกค้าที่เราได้แบบคอยเมนเทนเนี่ยโอเคเขาจะเป็นกำไร
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเอาที่แบบเราเห็นลูกค้าลงทุนเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยเห็นใครเอาตัวรอดได้เลยอ่ะ
อืม
ไม่มี
เพราะอะไรคะ
คือมันเป็นความยากนะครับคือเวลาเราไปอบรมที่ไหนก็แล้วแต่ อบรมต่างๆเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีความรู้พื้นฐานถูกไหมครับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอนุพันธ์กลยุทธ์การลงทุนแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้เรียนเหมือนกันหมดเลยนะก็คือต้องมีระบบ
ค่ะ ค่ะ
ต้องตัดขาดทุนให้เป็น
ค่ะ
แต่แปลกไหมทำไมในเมื่อมันมีระบบมีการตัดขาดทุนให้เป็นเนี่ยแล้วทำไมตั้งแต่ทำงานมาเนี่ย
อืม
ถึงมีแต่คนพังกันไปหมดเลยกับการเล่นอนุพันธ์ทำไม
ค่ะ
นะครับคือผมมองว่าสิ่งที่เราพังกันเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องยอมรับธรรมชาติของอนุพันธ์ก่อน อนุพันธ์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการแค่ใช้เงินประกัน ถูกไหมครับผลตอบแทนแปลว่ามันก็จะทวีมากกว่าที่เราจะไปใช้เงินแบบเต็มจำนวนอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะนั่นหมายความว่าอนุพันธ์มันจะมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
leverage อัตราทด ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
future ถ้า future ที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมี Set 50 future ถูกไหมครับ Gold future นะครับหรืออาจจะเป็น single stock future
ค่ะ
นะครับพวกนี้เนี่ยมันขยายผลตอบแทนได้เป็นอย่างดีนะครับหรือแม้กระทั่ง option หลายๆคนเนี่ยเข้าใจ product เนี่ยเข้าใจไปผิดหมดเลย คือรู้จักแต่ ผลิตภัณฑ์แต่ไม่รู้จักความเสี่ยงของมัน
ค่ะ
นะครับอย่างฟิวเจอร์ถ้าเรารู้อัตราทดหรือ gearing หรือเลเวลเลทของมัน10กว่าเท่าเนี่ยเราจะต้องยิ่งมีเพิ่มความระมัดระวังรอบคอบมากขึ้นถูกไหมแต่กลายเป็นว่าเรากลับเล่นมันด้วยเนี่ยระมัดระวังกับรอบคอบเนี่ยน้อยกว่าเล่นหุ้นอีก
ค่ะ
อันนี้ก็แปลกอย่างหนึ่งแล้วส่วนออปชันเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยเวลาเสียแต่ค่าพรีเมียมถ้าเราเป็นฝั่งในเรื่องของหน้า long นะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
long call หรือ long put นะแต่คนก็ลืมไปอีกว่าไอ้คำว่าเสียแต่ค่าพรีเมียมนั่นแหละคือเสีย 100% นะ
อืม
ก็คือทุกคนเนี่ยเข้าใจอะไรมันค่อนข้างผิวเผิน แล้วอันนี้เรื่องความรู้ก็เข้าใจผิวเผินแล้ว
ค่ะ
อย่างที่2เนี่ยด้วยความที่ตัวอนุพันธ์เนี่ยมันมีความผันผวนสูงมาก
ค่ะ
สูงแค่ไหนมันจะมีตารางให้ดูนะครับมันจะมีการเปรียบเทียบค่าเรียกได้ว่า coefficient of median
ค่ะ
นะครับกับ coefficient of standard deviation
ค่ะ
ผมเปรียบเทียบให้ดู2ตัวถ้าในส่วนของ CM เนี่ยบรรทัดแรกเนี่ย CM จะบ่งบอกถึงอะไรก็คือความผันผวนในระหว่างวัน ความผันผวนในระหว่างวันถ้าเราไปเอาตัว Set 50 Future เปรียบเทียบกับ Set 50 Set 100 หรือ Set หรือ MAI เนี่ย เรียกได้ว่าเกือบสูงสุดความผันผวนในระหว่างวันนะครับถ้าความผันผวนอัตราผลตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
ตลอดประมาณตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว
ค่ะ
CV เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าสูงเกือบที่สุดถ้าเทียบกับ SET กับ SET 100นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวฟิวเจอร์โดยปกติเนี่ยมันจะมีความผันผวนในตัวมันเองเนี่ย สูงมาก และยิ่งคุณหมวยเคยเล่น Gold Future ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยสุดๆไปเลยและยิ่งตอนที่ตลาดผันผวนหรือมีเรื่องเยอะๆนี่
อืม
มันไม่ได้เกิดตอนกลางวันด้วยมันเกิดตอนกลางคืนถูกไหมครับถ้าอย่างในแง่ของตอนกลางวันเนี่ยด้วยความที่มันผันผวนสูงเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอุปสรรคพอมันผันผวนสูงผลได้ผลเสียมันก็เยอะ
ค่ะ
ผลได้ผลเสียเยอะมันทำให้ระบบที่เรามีอยู่เนี่ยพัง
อืม
นะครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วคือหนึ่งความเข้าใจด้านความรู้เกี่ยวกับตราสารอนุพันธ์
คนก็ยังเข้าใจกันน้อย
ก็ยังเข้าใจน้อยสองมันมีความผันผวนสูง
ใช่
แล้วก็สามเรื่องของอารมณ์ด้วยหรือเปล่าคะ
คือพอผันผวนสูงเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างพังไปหมดเลย
เพราะว่า
เรายกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราตอนนี้เนี่ย index เนี่ยสมมตินะ index เนี่ยมันขึ้นมาที่ประมาณ 1,040 จุด
ค่ะ
นะครับคุณหมวยอยากทำอะไรตอนนี้
อืม
เนี่ยบนนี้บวกขึ้นมา8จุด
ก็ต้องลองหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณสัก 1,048 จุด
ค่ะ
ทำอะไรดีครับ
ก็อาจจะมองว่าขึ้นสูงแล้วจะ short หรือเปล่า
อันนี้อาจจะ short นะสมมุติ
ค่ะ
เราจะ short นะครับสมมุติเราก็ short ไป เปรี้ยงนะครับ short ไป
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าเราจะมีกลยุทธ์เราก็คิดไว้ในใจแล้วโอเคตัดขาดทุน4จุดจากทุน
ค่ะ
สมมุตินะ4จุดแค่นี้ฉันก็เหลือรับประทานแล้วเพราะว่าเราเล่นทีเราเล่นอย่างน้อย5สัญญาเป็นอย่างต่ำถูกไหมเพราะเราอยากจะได้อะไรครับ
อืม ค่ะ
return กลับมาเนี่ยจุดละพัน
ค่ะ
ถูกไหมครับสมมุตินะอันนี้คือสมัยผมเทียบกับตัว ฟิวเจอร์สมัยก่อนที่จะแตก par
ค่ะ
ก่อนที่มาเป็น mini SET 50โอเคเราก็เล่นไปสัก5สัญญา
ค่ะ
นะครับปรากฏว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยมีข่าวดีมากๆเข้ามา
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ปรับเพิ่มขึ้นไป เรา short ไว้ถูกไหม
ค่ะ
เรา short ไปแล้วปรับเพิ่มมันก็ปรับเพิ่มขึ้นไปปรากฏว่าเปิดตลาดมาเนี่ยมันเปิดมาบวกทีเดียว5จุด
อ
เราซึ่ง short ไว้เราตั้งเป้าว่าจะตัดขาดทุน 4 จุดเนี่ย
Stop loss ค่ะ
เราทำยังไงครับเราก็ต้อง stop loss ถูกปะ
ค่ะ
ก็โดนไป 5 จุด แต่ด้วยความที่มันผันผวนในระหว่างวันสูงมาก คือระหว่าง high กับ low เนี่ย
อืม
มันสูงมาก ปรากฏว่าเมื่อวานเรา short ที่ 1,048 วันนี้มันเปิดมาที่
ค่ะ
1,053 เราตัดขาดทุนไปแล้ว
ค่ะ
เราโดนไปกี่บาท 5,000 ถูกไหมอ่ะแล้วปรากฏว่ามันก็ปรับลดลงมาทันที
ค่ะ อืม
กลับมาที่ 1,048 ภายในระยะเวลาอันสั้น เพียงแค่ประมาณ 1 นาทีหลังจากนั้นคุณหม
หลังจากที่เรามีการ stop loss ไปแล้ว
ถูกต้องแล้วคุณหมวยจะรู้สึกยังไง
ไม่น่าเลย
สบถออกมาเป็นภาษามอนเตเนโกร เฟเฟ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใช่ไหม
รู้งี้
รู้งี้หรือไม่น่าคืออะไรก็ไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกผิดมาก
ไม่คัดดีกว่า ค่ะ
ไม่รู้ไปฆ่าบุพการีใครมา คือมันรู้สึกว่าผิดมากทำไมไปทำอะไรอย่างนี้มา ใช่ไหมครับ ต่อมาอ่ะเราโดนอย่างนี้ไปแล้วโอเคตัดขาดทุนไปแล้วโอเค เราฉันทำตามระบบ
ค่ะ
ลองเต้ต่างอ่ะว่าเราโดนอย่างเงี้ยบ่อยๆสักอีก3ครั้งถัดมาเนี่ย เราจะทำตามระบบอีกป่ะ
พอคราวถัดมาพอถึงจุด stop loss แล้วเราก็ต้องคิดว่าเดี๋ยวก็เด้ง
ถูกต้องคือเราได้เห็นความผันผวนเนี่ยมันสูงมาก
ค่ะ
ในพริบตาเดียวเนี่ยมันสามารถทุนเรา
ค่ะ
หรือเป็นกำไรได้เลย
ค่ะ
มันจะเจ็บยิ่งกว่านั้น สมมุตินะผมเคยเจอเคสนี้ ตัดขาดทุนไปแล้วโดนไป5,000 ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะมันกลายเป็นกำไรอีก10,000
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่เจ้า
อืม
มันอะไรเนี่ยคือเราจะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยมากมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องแปลกว่าถ้าเราไม่ cut เราจะโดนแบบเรื้อรัง
อืม
แต่ถ้าเรา cut เนี่ยเราจะเจออาการเจ็บปวดอย่างเงี้ยบ่อยมากมาก
อืม
พอเราเจออย่างนี้บ่อยมากๆเราก็ทำอะไรกับฟิวเจอร์ ยึดคติละ เล่นเอาไปใช้แบบเดียวกับหุ้น
ค่ะ
ไม่ขายไม่ขาดทุน
ไม่ได้
แต่ปรากฏว่าลืมอะไรไปหรือเปล่า หุ้นเนี่ย คือเดี๋ยวมันก็มา
ค่ะ
ถูกไหมลงไปมากๆถ้ามันเป็นหุ้นพื้นฐานดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็มา
ค่ะ
อาจจะปีหนึ่งเราทนได้ไม่ว่าการเงินเย็นเราอาจจะได้เงินปันผลมาแต่ฟิวเจอร์เนี่ยมันมี
ค่ะ
expire ถูกไหมครับมันมีหมดอายุ บางคนก็บอกงั้นก็ roll over ไปเรื่อยๆสิแต่ปรากฏว่าคุณลืมอะไรไปหรือเปล่ามันมีระบบเรื่องของการเติมเงิน
อืม ค่ะ
มีระบบเรื่องการเติมเงินจะเป็นตัวบีบอารมณ์เรา
ค่ะ
นะครับเติมเงินไม่พอมีทั้ง initial margin force margin โดนกันไปรู้ตั้งกี่เท่าไหร่
อืม เครียดไหมคะ
เพราะนั้น เครียดเพราะนั้นพอเจอแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยคนก็ไม่เข้าใจก็อยากจะซื้อถัวเฉลี่ย
อืม
สู้ด้วยการซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะมันถือไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดผิดทางแล้วก็จะสู้ด้วยการซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อย
ค่ะ
ผมเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งอ่ะ ตั้งใจว่าเอาเงินมาลง1 ล้านบาทเพื่อเอากำไร ตอนแรกๆก็ได้กำไรมา 200,000 300,000 อุ้ยดีใจนะครับขอบคุณกันยกใหญ่
ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายด้วยความอารมณ์ที่ระบบมันพังเพราะความผันผวนสูงแล้วเราไม่ทำตามระบบเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยลงล้านหนึ่งนะเสียกลายเป็น2 ล้าน
ค่ะ
อย่างไม่น่าเชื่อทำไมถึงเสียไป2 ล้านก็ผิดทางก็มีการถัวเฉลี่ยเรื่อยๆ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 นะครับ
ค่ะ
โดยอารมณ์ของมันแล้วผมเลยมองว่าตราสารอนุพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
อืมเพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือหนึ่งจะต้องมีระบบที่ดีและต้องมีวินัย
คือ ทุกคนเรียนเรื่องระบบมา แต่ทุกคนไม่เคยเรียนเรื่องความเข้าใจระบบหรือการทำความเข้าใจหรือทำใจกับมัน
ค่ะ
อย่างแรกถ้าเราจะใช้ระบบเราต้องทำใจก่อนว่าเรื่องเลวร้ายมักจะเกิดกับเราเสมอ
ค่ะ
ไม่ต้องบ่นเลย
ค่ะ
เรื่องเลวร้ายมักจะเกิดกับเราเสมอ
เกิดกับคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
เกิดทุกคน ใครไม่เกิดบ้างอย่างที่ผมบอกอะตั้งแต่เล่นลงทุนมาไม่เคยเจอใครที่เป็นกำไรแบบให้เห็นจริงๆจังๆเลยไม่มีทุกคนดื้อกันหมด
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำไมถึงดื้อก็ตอนแรกทุกคนก็ทำตามระบบแต่ทำไปบ่อยๆมากเข้าทุกคนก็ไม่อยากทำอีกแล้ว
อืม
นะครับพอไม่อยากทำเนี่ยแหละอีนี่แหละที่มันน่ากลัวพอไม่ทำนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ค่ะ
นี่เรายังไม่คุยเรื่องของกลยุทธ์นะนี่เราคุยเรื่องอารมณ์กันอย่างเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นแน่นอนก็คือมีระบบและทำใจไว้ได้เลยว่าถ้าเราทำตามระบบเราจะเจ็บ
ค่ะ
แต่ขอให้พึงระมัดระวังนิดนึงว่าเวลาตั้งระบบเช่นเข้าไปแล้วตัดขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย ขอให้ทำใจนิดนึงว่าขอให้ทำใจนะ
ค่ะ
เราจะเจ็บแต่มันก็ยังดีกว่าให้มันเรื้อรัง
ค่ะ
แค่นี้เองขอให้ทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะก็คือ 1เราต้องมีระบบ2เราต้องมีวินัย
ระบบ ใช่
แล้วก็ถ้าดูในตลาดอนุพันธ์หลายๆคนก็มักจะ overtrade ด้วย
overtrade ไหมอันนั้นมันก็แล้วแต่หน้าตักใครหน้าตักมันนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมมีกลยุทธ์อันหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำนะครับก็คือถ้าเรามีระบบแล้วเราต้องตัดขาดทุนถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตราสารอะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่เราอันตรายมากกับระบบ คุณหมวยก็เคยสัมผัสมาแล้ว Gold Future
ค่ะ
Gold Future ต่อให้คุณมีระบบดีแค่ไหน แต่อะไรครับตอนกลางคืนมันทำอะไรเราก็นอนหลับอยู่
ค่ะ
เช้ามามันเกินกว่าระบบเราไปแล้วจะทำยังไงเพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแบบนี้เนี่ยลองคิดให้ดีๆว่าถ้าเราจะเล่นตามระบบเราควรต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถ
ค่ะ
control มันได้บ้าง
อืม
เช่นมันมาถึงจุดที่เราสามารถตัดขาดทุนได้หรือ take profit ได้
ค่ะ
แล้วเราสามารถตัดสินใจได้ณเวลานั้นมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยช่วงเวลาที่เราถูกต้องมันจะมีความผันผวนสูงระหว่างราคาปิดกับราคาเปิดในอีกวันถัดมาเนี่ย
ค่ะ ไม่สามารถ control ได้ ค่ะ
อันนั้นเนี่ยต้องคิดแล้วว่าควรลงทุนไหม
ควรลงทุนไหมหรือถ้าหากว่าลงทุนก็อาจจะต้องมีการปิด position ก่อน
มันจะปิดได้ยังไงตอนกลางคืนเราจะปิดก็ต่อเมื่อมันโอ้โหเช้ามาถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่น
อืม
Gold Future เมื่อวานอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
10,000 ขออภัยตอนนี้มันอาจจะประมาณ 20,000 บาท
ค่ะอืม
20,000 บาท แล้วเราไป short ไว้อย่างเงี้ยเช้ามามันกลายเป็น
อืม
20,500 อย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งที่เราตั้งใจว่าถ้าเกิดเรา short ที่ 20,000 เราจะตัดขาดทุนที่ 20,200 แล้วมันได้ตัดขาดทุน
ค่ะ
20,200 ไหมไม่ไง
อืมอืม
เพราะเช้ามามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นกับระบบเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรา
ค่ะ
สามารถที่จะ control มันได้เช่นมีสภาพคล่องที่ดี
ค่ะ
นะครับมีสภาพคล่องที่ดีนะครับมีสภาพคล่องที่ดีพอสมควรแล้วก็เราอยู่ภายใต้ที่กรอบเวลาที่เราคุยกับมันได้นะครับอันนี้อย่างแรกเรื่องระบบ
ค่ะ
อย่างที่ 2เนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
การเข้าไปซื้อขายขายในตราสารอนุพันธ์เนี่ย มันทำให้เราเมาหมัด
ค่ะ
และเสียวินัยอย่างรุนแรง
ค่ะ
เพราะว่าผลได้ผลเสียต่อช่องหนึ่งเนี่ยมันสูงมาก
อืม
พอมันสูงมากเนี่ยเราก็จะสับไปสับมายกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุตินะคุณหมวย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย index อยู่ที่ 1,048 บวกขึ้นมาแล้ว8จุดคุณหมวยบอกว่า
ค่ะ
short ใช่ปะ
ค่ะ
short แล้ววันต่อมาเนี่ยให้มันเป็น 1,058 จุด คุณหมวยทำไง
อืม
ทนไหม
ก็
สมมุติว่ามันมาจาก 1,048 ไป 1,058 ขออุทานเป็นภาษามอนเตก่อนโอ้
ค่ะ
โดนไป10,000 iPhone ครึ่งเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้สึกยังไงตอนนั้น
อืม
cut ไหม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะไม่คัดแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงคัด
ที่ต่างว่าไม่ cut ที่ต่างว่าไม่
ค่ะ
cut พอไม่ cut เสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้นไปเป็น 1,068
อืมขึ้นไปอีก
จาก 1,048 เป็น 1,068 เราโดนไปแล้ว
20จุด
iPhone 1 เครื่อง 20 จุด 20,000 บาทเราทำยังไงดี
ค่ะ
cut ไหม
ถ้าคนส่วนใหญ่ อาจจะเลือกไม่คัด
จะไม่ cut
เพราะคิดว่าเดี๋ยวอาจจะย่อลงมาก็ได้เดี๋ยวโอกาสของการคืนทุนอาจจะมีสูง
โอเค ใช่ ใช่ใช่สรุปว่าเรื่องร้ายๆมักจะเกิดกับเราเสมอมันไม่ย่อ จาก 1,068 ไป 1,078
ค่ะ
cut ไหม โดนละ 30,000 iPhone 1 เครื่อง
ค่ะ
บวกกับอะไรอีกดี
อืม
iPad mini อีกเกือบครึ่งเครื่อง
เออถ้าเป็นคุณผู้ชมทางบ้านจะคัดไหมคะ
cut ไหม สมมุติว่า cut แล้ว
ค่ะ
สมมุติว่า cut แล้วยอมแล้ว
สมมติว่าคัดพอดีเลยอ่ะ
อ่ะ cut ละ cut ละ
iPhone 1 เครื่องกับ iPad mini ไปละ
คำถามก็คือพอ cut เนี่ย จะทำอะไรต่อลองไหม
พอคัดแล้วเนี่ยอาจจะ short หรือเปล่าคะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว
อาจจะ short ต่อเอาถ้า short ก็ไม่ต้อง cut ไง
เออเออจริงด้วยเนาะ
ก็ไม่ต้อง cut ใช่ไหม
ค่ะ
จะลองไหม
อาจจะมีโอกาสลองก็ได้นะบางคนก็อาจจะลองใช่ไหมอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อ
สมมุติว่าเข้าไปลองปุ๊บที่ 1,078 แล้วมันหล่นลงมาทันที
อาจจะลง
เหลือ 1,068
อืม
จะทำยังไง จะทำยังไง
ถ้าเป็นหมวยหมวยก็คัด
cut แล้วทำยังไงต่อ ใช่ไหมคือถ้าคนที่เทรดไปเทรดมาเนี่ยถ้าเมื่อกี้ก็คือเทรดตามอารมณ์ทั้งนั้นเลย
เออ ก็มึนนะคะเริ่มมึนแล้วนะคะ
ถูกไหมเห็นไหมก็คือเทรดตามกำไรเฮ้ยอยากได้กำไรคืนอยากจะได้อะไรเงี้ยพูดง่ายคือไม่มีแบบแผนเลยนะครับก็คือการเทรดอนุพันธ์เนี่ยยิ่งเราไปเทรดในระหว่างวันมากๆเข้าเราเจออาการแบบเนี้ยพอขาดทุนพอกำไรเราก็ไม่รู้จะออกหรือจะไม่ออกหรือถ้าเกิดขาดทุนเราก็อยากจะยืดเยื้อกับมันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราดูในสไลด์หน้าถัดไป
ค่ะ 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 อืม
คือคำแนะนำที่ผม control ลูกค้าเนี่ย สังเกตแต่ละปีเนี่ยผมเทรดน้อยมาก ยกตัวอย่างเช่นปีนี้เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณ8เดือนเนี่ยผมเทรดไปแค่ประมาณ14ครั้ง
ค่ะ
14ครั้งเนี่ยเก็บได้กำไรมาประมาณเกือบ70จุด
ค่ะ
ขออภัยกี่จุดเดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะครับขอดูโพยก่อนก็คือปีนี้เนี่ยได้มาประมาณ89จุดยังไม่หักค่าคอม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหักค่าคอมแล้วก็จะเหลืออีกประมาณสัก70 70 75ได้
ค่ะ
75จุดณปัจจุบันนี้ถือว่าเยอะ
คุณปิงกำลังจะบอกว่าซื้อขายให้น้อยครั้งเป็นสิ่งที่ดีอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องหรือดีที่สุดนะ ไม่ต้องเล่นเลย เพราะมันยาก มากนะครับ ถ้าอยากจะลงทุนเนี่ยมันควรต้องใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง
บริหารความเสี่ยงเท่านั้นหรือใช้เงินแค่บางส่วนเท่านั้น
บริหารความเสี่ยงหรื อเรามั่นใจมากในทิศทางนะครับ
ค่ะ
มั่นใจมากแล้วเราต้องขยายผลต้องการขยายผลตอบแทน
ค่ะ
เราก็ใช้มัน แต่มันไม่เหมาะเลยที่เราจะมาเข้า trading ซื้อขายขายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเสร็จทั้งนั้นเลย ถ้าเราไปดูภาพที่ตั้งแต่ที่ผมฉายมาตั้งแต่ปี 53 ยันปี 57 เนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยเล่นน้อยครั้งมาก เฉลี่ยแล้วก็คือปีหนึ่งเล่นประมาณสัก30-40 ครั้ง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีแค่กลยุทธ์แค่เข้าไปแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยที่ผมถามคุณหมวยเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยกลยุทธ์ในการเล่นตัวอนุพันธ์เนี่ยหนึ่งมีระเบียบแบบแผน
หนึ่งมีระเบียบแบบแผน
คือเราต้องมีวางแผนไว้ให้เรียบร้อย
มีระบบเรียบร้อยค่ะ
ว่าเราจะเลือกเทรนไหน นะครับ ถ้าเราสังเกตเองตลาดเนี่ยมันมีอยู่แค่ 3 ขาเองขึ้นลงออกข้าง
ค่ะ
แล้วน้อยครั้งมากที่จะมีจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญ
ค่ะ
น้อยครั้งจริงๆ น้อยครั้งนะครับ เช่น ถ้าเราไปดูปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลองถามดูว่ามีจุดเปลี่ยนกลับทิศเนี่ยแค่กี่ครั้ง
ค่ะ
อาจจะมีแค่ 10 ครั้ง แต่วันเทรดมี
ค่ะ
200 วัน
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า 1 ใน 20 เท่านั้นเองที่มีการเปลี่ยนแปลงทิศนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเล่นตามเทรน
มองเลยว่าเทรนด์ขึ้นหรือเทรนด์ลงก็เชื่อไปก่อนแล้วก็หาจุด
ใช่ ใช่ก็
stop ที่เหมาะสม
ถูกต้องคือเราไม่จำเป็นต้องไปมองอนาคตเพราะเรามองไม่ออก สิ่งที่สำคัญคือมองอดีตกับปัจจุบันว่าโอเค
ค่ะ
ถ้ามันยังขึ้นอยู่ เราก็มองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นเราก็ไม่
ค่ะ
long เราก็รอที่จะ long ขาลงเราไม่ short ก็รอที่จะ short เราทำแค่นี้
ค่ะ
ขาดทุนเราตัด แล้วก็ทำใจไว้เลยว่าตัดขาดทุนปุ๊บแล้วมันจะเจ็บ
ค่ะ
แต่มันดีกว่าเรื้อรัง เพราะถ้าเราไม่ตัดขาดทุนนั่นหมายความว่าเจ๊ง
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เอาแค่เจ็บก่อนไม่ต้องเจ๊ง
ก็ต้องมีการบริหาร
ใช่
วินัยให้ดีด้วยสุดท้ายค่ะคุณประกิตคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในฟิวเจอร์นะคะแล้วก็อยากจะลงทุนในตราสารอนุพันธ์สิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนอกจาก
ใช่ ครับ
1 สร้างระบบ 2 มีวินัย 3 บริหารอารมณ์แล้วเราต้องเรียนรู้อะไรคะ
แน่นอนความรู้เราพื้นฐานของผลิตภัณฑ์ที่เราจะเข้าไปยุ่งด้วย เราต้องรู้ถึงแก่นของมัน
ค่ะ
นะครับ รู้ถึงความเสี่ยงของมัน รู้ถึงวัตถุประสงค์ของมันว่าใช้ทำอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ บริหารเงินของเราแล้วก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเองเข้าไปในบางคนเล่นหุ้น ก็ได้กำไรระดับหนึ่งแล้ว ก็หวังว่าอนุพันธ์จะช่วยเราได้กลายเป็นว่าอนุพันธ์มาทำให้เราเจ๊งมากขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นบริหารพอร์ตแล้วก็มีความรู้กับมันให้เยอะๆ แต่ที่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับนี่เลยอย่างแรกนะครับ วางระเบียบแบบแผนเล่นให้น้อยครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เล่นทีต้องมีวินัย
ค่ะ
ต้องมีจุดตัดขาดทุน และเรื่องอารมณ์นี่ตัดไปได้เลย ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับอนุพันธ์มีจะทำให้เราพังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อเท็จจริงอย่าลืมว่า ในชีวิตผมเจอลูกค้ามา108,900 น้อยรายมากที่จะมีกำไรจากการลงทุนใน Set 50 Future น้อยรายมากๆนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ ลองคิดดู
เลือกลงทุนในสไตล์ที่เราสบายใจดีกว่านะคะวันนี้ก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนในตลาดอนุพันธ์นะคะจากคุณประกิตสิริวัฒนเกตุวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ใช่ ใช่ ครับสวัสดีครับ